สวัสดีครับ ข่าวนอกโลกมาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่ประจวบคีรีขันธ์ ชาวบ้านตำบลไร่เก่าอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จะไปไหนกัน รถที่นั่งอยู่นั้นเป็นรถขนขยะด้วย ตอบว่านี่คือประชาชนจิตอาสา มีทั้งคุณครู เจ้าหน้าที่พนักงาน ตำแหน่งใหญ่โตนะครับไม่ใช่เล็กๆร่วมมือร่วมใจกับเทศบาลตำบลไร่เก่า ช่วยกันเก็บขยะสองข้างทางถนนเพชรเกษม ความยาว สิบ กิโลเมตรที่อยู่ในพื้นที่ของเทศบาลตำบลไร่เก่า บอกว่านี่เป็นการฉลองปีใหม่แบบชาวบ้านจิตอาสา ผู้ที่เดินทางบนถนนสายนี้ทิ้งขยะออกมาจากรถ ทำให้สองข้างทางสกปรกไม่น่าดูทางเทศบาลตำบลไร่เก่าจึงต้องขอแรงจากคนในชุมชนมาช่วยกันเก็บ ในช่วงขาไป รถขยะว่าง ทุกคนก็นั่งในรถขยะครับ คนที่นั่งในรถขยะมีทั้งผู้อำนวยการกองสาธารณสุข หัวหน้าฝ่ายกองคลังนักประชาสัมพันธ์ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของเทศบาล คุณครู และประชาชนจิตอาสาตอนขากลับรถขยะเต็ม ก็นั่งรถสองแถวกลับ ประหยัดงบประมาณได้หนึ่งเที่ยว
อ่ากิจกรรมทำดีรับปีใหม่ค่ะเก็บขยะจาก จากนี่ไปจนถึงตลาดไร่ใหม่อะค่ะสิบกิโลค่ะ
สิบกิโลสองฝั่งถนนเลย
ใช่ค่ะ
เป็นของขวัญให้กับพี่น้องประชาชน
ใช่ค่ะนี่เดินมาประมาณห้าร้อยเมตรได้มั้งคะก็ขยะ เยอะค่ะส่วนใหญ่เป็นถุงขนมแล้วก็แมสค่ะ
เรียกว่าวันนี้ไม่มีใครเล็กใครใหญ่ ทุกคนนั่งรถขยะเท่ากันหมด นอกรถต่อมาไปมหาสารคาม เห็นภาพ ได้ยินเสียง คล้ายว่ามีคนมาเปิดการแสดงหมอลำกลอนอยู่ริมบึง
เออละในมือเดียวนี่สิบนิ้วยกเซ
แต่ความจริงก็คือสุภาพบุรุษท่านนี้คือคุณเสียงแหลมสืบสุนทร ปลัดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม มาแก้บนที่บนไว้เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว น้ำจากแม่น้ำชีเอ่อล้นฝั่ง พนังกั้นน้ำทำท่าว่าจะรับไม่ไหว ปลัดเสียงแหลมซึ่งรับผิดชอบในการป้องกันไม่ให้พนังกั้นน้ำพัง กลัวว่าถ้ารับมือไม่อยู่ น้ำก็จะท่วมที่นา ห้าพันแปดร้อย ไร่ กับพื้นที่อีกสี่ตำบลของอำเภอเมือง จึงได้บนบานกับแม่น้ำชีว่า ถ้าพนังกั้นน้ำไม่พังจะมาร้องหมอลำให้แม่น้ำชีฟัง ปรากฏว่าน้ำไม่ท่วมที่นา พนังกั้นน้ำไม่พัง มาถึงวันนี้ จึงได้เวลาที่ท่านปลัดจะต้องมาแก้บน มาคราวนี้ไม่ได้มาคนเดียว มาเต็มสูบแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบทีเดียว
เดียวไว้เกี่ยว
ในประมาณเดือนตุลาคม ตรงนี้เป็นผนังกั้นน้ำแล้วก็มีน้ำชีขึ้นท่วมอุดไปอุดมาทั้งกลางคืนกลางวันจนค่ำมันก็ยังไม่อยู่ ก็เลยไม่มีที่พึ่งก็เลยจุดธูปขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางปรากฏว่าน้ำไม่รั่วสามารถอุดรูรั่วในคืนนั้นได้เลย โดยส่วนตัวแล้วผมก็เป็นหมอลำนะครับ ก็เห็นทราบมาว่าท่านแม่น้ำชีนี่ชอบฟังหมอลำ ก็เลย บนไว้ว่าจะมาลำให้ฟังครับ
อีกตัวชิ้นเดียวไอ้หนุ่มลำเขียวขอเป็นหมอลำแต่ช้าโปรดจงครั้ง เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย
ปลัดเสียงแหลมเป็นปลัดที่เล่นหมอลำได้เก่งที่สุดของเมืองไทย นอกโลกต่อมาครับไปพิษณุโลก ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ใครๆก็ไปชมซากุระเมืองไทยที่ภูลมโล ในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลก ต้นนางพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทย ออกดอกสีชมพูเบ่งบานกระจายไปทั่วภูลมโลบนเนื้อที่ หนึ่งพันสองร้อย ไร่จนนักท่องเที่ยวบอกว่าภูเขาที่นี่เป็นภูเขาสีชมพู หนุ่มสาวถ่ายรูปกันไม่เบื่อ อากาศก็ดี ดอกไม้ก็สวย ไม่ว่าจะถ่ายเดียวถ่ายคู่หรือถ่ายกลุ่มถ่ายหมู่ ดูสวยไปหมดครับ ดอกนางพญาเสือโคร่งอายุเบ่งบานประมาณสองสัปดาห์เท่าซากุระ ดังนั้นถ้าใครจะไปชมสุดสัปดาห์นี้ ก่อนออกเดินทางต้องติดตามใน Facebook อุทยานภูหินร่องกล้าเพื่อจะได้ทราบข้อมูลล่าสุด
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดอกกำลังเริ่มบานนะครับ ก็คาดว่าน่าจะบานอย่างเต็มที่เนี่ยทั้งแปลงก็ประมาณอีกสักประมาณอีกหนึ่งสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์นะครับว่าปีนี้เนี่ยดอกออกเร็วนะครับขณะนี้กำลังจะเริ่มความสวยงามเลยนะครับก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาเยี่ยมชมอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะฮะก็ทางอุทยานแห่งชาติเนี่ยยินดีให้บริการประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลครับ
ชมพูจริงๆสวยจริงๆนอกลู่สุดท้ายไปโคราช เห็นภาพนี้ ใครๆก็ต้องคิดว่าที่นี่เป็นทุ่งดอกคอสมอส ปลูกไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเจ้าของเก็บค่าผ่านประตู ยี่สิบถึงสามสิบ บาท แต่ความจริงแล้วไม่ใช่สวนดอกคอสมอสเก็บค่าผ่านประตูที่นี่คือสวนวิชารักษ์ปลูกผักสลัดปลอดสารพิษขายมา สิบแปด ปีแล้ว มีผักสลัดสารพัดชนิดบนเนื้อที่ แปด ไร่ แต่ปีนี้คุณอรุณวิชารักษ์เจ้าของฟาร์มนึกขึ้นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยชอบท่องเที่ยวถ่ายรูปกระทุ่งดอกไม้เมืองหนาว ก็เลยแบ่งเนื้อที่สามไร่ปลูกต้นคอสมอส ดาวเรืองและทานตะวันติดกับแปลงผักสลัด
วิวพี่อย่างสวยเลยนะเนี่ยพี่ทำเนี่ย
ให้คนมาถ่ายรูปกับทุ่งดอกไม้เผื่อว่าถ้ามาเห็นแปลงสลัดผัก
นักท่องเที่ยวไหมนะ
แล้วเกิดความสนใจ ก็อยากซื้อสลัดผักกลับไปทานที่บ้าน ทางฟาร์มก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ ปรากฏว่าทุกอย่างเป็นไปตามความคาดหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักท่องเที่ยวมาที่นี่เพราะอยากถ่ายรูปกับทุ่งคอสมอส พอถ่ายรูปเสร็จ เห็นแปลงสลัดผักปลอดสารพิษ ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านกันทุกคน ฟังเสียงเจ้าของฟาร์มครับ
แล้วก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจากการปลูกผักพืชผักเมืองหนาว ก็ยังปลูกอยู่นะครับ แต่ว่าเสริมด้วยทุ่งคอสมอสและทุ่งทานตะวัน เพื่อจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมแล้วก็ซื้อผลิตผลของเกษตรกรกลับไปมาอุดหนุนเกษตรกรกันครับ
คิดเก่งและการคาดหมายแม่นยำมาก พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ ข่าวนอกลู่